ทุกคนดูพอดี อากาศมันร้อนพอดีเลยมาแอบนอนใต้มันสำปะหลัง แล้วเราก็เอาเนี่ย เอาขวดนมแกลลอนนมมาให้มันห้อยคอ เพราะว่ามันชอบวิ่งไล่รถเขา ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า เอ้ย หรือว่า <laughs> โซ่มันคงไม่ ปลอกคอคงไม่ได้ติดหรอกมั้งใช่ไหมเนี่ย ไปดูใกล้ๆก่อนนะ พอดี สรุปไม่ได้มานอนแต่ปลอกคอเองติดเลย <laughs> แล้วเองไปทำอีท่าไหนปลอกคอติดเนี่ยฮะ ป๊าด <laughs> ไอ้เผือกเนี่ย เองก็อย่ามาอยู่ ดู ดู อ๋อ อย่างนี้ถ้าข้าไม่อยู่เองไปติดที่อื่นนี่จะทำไงเนี่ย ไปล่ามโซ่เหมือนเดิมดีไหม หืม เองจะเอาแบบล่ามโซ่หรือจะห้อยคอฮะ ก็เองมันสอนไม่จำไง บอกว่าอย่าวิ่งไล่รถเขา เองก็ยังจะวิ่งไล่รถเขา อยู่ๆมันเขี้ยวไก่ก็วิ่งไล่ไก่วิ่งไล่เป็ด ฮะ ตอนนี้มันนั่งลิ้นห้อย <laughs> อะไรล่ะ พอดี สรุปเองจะเอาโซ่หรือเองจะเอาห้อยคอ เองก็ตัดสินใจไม่ถูกใช่ไหมล่ะ เอาโซ่หรือห้อยคอดี เองนั่งเฝ้าไก่ข้านะ ดูทุกคน ไก่หากิน นู่นอยู่ตรงนู้นกัน เราจะไปละ พอดี ไปแล้วนะ เองนอนอยู่ที่นี่นะ